มาถึงอีกเมนูหนึ่งนะครับผัดเผ็ดปลาดุกใบยี่หร่านะครับ อาหารร้อนแรงแบบฉบับชาวใต้นะครับเป็นการโขลกเครื่องแกงแบบหยาบและนำมาผัดนะครับกับเนื้อปลาดุกสูตรนี้เราไม่ได้ไปฉานะครับเราได้ปลาดุกสดๆมาตัดหัวนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็หั่นเป็นแว่นๆนะครับแล้วก็นำไปผัดได้เลยเพราะฉะนั้นมีส่วนผสมอย่างไรวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เราจะมาเริ่มเตรียมส่วนประกอบกันนะครับเริ่มจากใบนี้นะครับอันนี้คือใบยี่หร่านะครับ เตรียมเครื่องโขลกครับ ในกรณีที่บ้านที่ไม่มี peeler นะครับเราจะวางแบบนี้นะครับแล้วก็เอามีดนะครับค่อยๆไถ ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือจะเป็นการเตรียมเครื่องแกงแล้วก็เครื่องผัดนะครับ การเตรียมในขั้นตอนของการโขลกเครื่องนะครับซึ่งเรามีของแห้งอยู่สองอย่างนะครับก็คือพริกไทยแล้วก็เปราะหอมนะครับเราจะใส่พริกไทยลงไปนะครับแล้วก็คั่วไฟอ่อนนะครับ หลังจากเราคั่วเสร็จแล้วนะครับเริ่มจากโขลกของแห้งก่อนนะครับโดยการโขลกเปราะหอมกับพริกไทยครับ จากนั้นจึงตามด้วยพริกนะครับ ตามด้วยข่าแล้วก็ตะไคร้ครับ ลักษณะเครื่องโขลกที่ได้นะครับจะมีความหยาบนะครับเราจะไม่โขลกให้ละเอียดจนเกินไปนะครับแต่เครื่องแข็งพวกข่าตะไคร้ก็เน้นให้ละเอียดนิดนึงนะครับใส่น้ำมันครับตามด้วยเครื่องโขลกครับ แล้วใส่กะปิลงไปครับ พอละลายดีแล้วนะครับตามด้วยเนื้อปลาดุกครับ พอปลาดุกสุกครึ่งทางนะครับใส่พริกกะเหรี่ยงหรือพริกเดือยไก่ลงไปครับ ตามด้วยพริกพริกไทยอ่อนครับ จากนั้นปรุงรสครับน้ำตาลครับน้ำปลาครับ แล้วด้านบนเราก็อาจจะเอากระชายซอยนะครับกับดอกกะเพรานะครับตกแต่งได้ครับแล้วก็ก่อนเสิร์ฟนะครับเราราดหัวกะทิเล็กน้อยครับเพิ่มความมันและความสวยงาม เป็นไงบ้างครับปลาดุกผัดเผ็ดใบยี่หร่าหอมอร่อยมากเลยนะครับมีความเผ็ดร้อนจากพริกและพริกไทยตามเสน่ห์ของอาหารปักษ์ใต้นะครับและเรามาเรียนรู้เสน่ห์อาหารไทยในคลิปวิดีโอต่างๆต่อไปครับ